มีการพยากรณ์ครับเมื่อวานนี้ประชุมกันกับทางทีมของผู้สื่อข่าว นะครับที่เป็นระดับของเอ่อการผู้ที่เป็น ผู้ที่ทำงานการสื่อข่าวทั้งในเชิงของ mass media นั่นก็คือวิทยุโทรทัศน์แล้วก็ทางออนไลน์นะครับ ก็ได้สอบถามถึง ความเป็นไปได้ที่ ในการคาดการณ์การติดเชื้อของประเทศไทยเราเป็นอย่างไร เพื่อที่จะได้แสดงให้ถึงพี่น้องประชาชนได้รับทราบ วันนี้ผมมีสองรูปแบบของการคาดการณ์นะครับซึ่งอันแรกครับมาจากทาง คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรนวลจันทร์ สิงห์ครานนะครับได้ ฉายภาพนี้โดยใช้ข้อมูลถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง นะครับเราจะเห็นเส้นสีม่วงๆและก็ตัวเส้นทึบสีม่วงนะครับที่เป็นการใช้ชุดข้อมูลที่เป็นปัจจุบันตั้งแต่ เกิดขึ้นมาจนกระทั่งถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม แล้วก็คาดการไปครับว่า แย่ที่สุดหมายถึงจุดสูงสุดที่จะเกิดเคสถ้าหากไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ช่วยกันแล้วก็ปล่อยให้การติดเชื้อไปเรื่อยๆเนี่ย ค่าบนหรือค่าสูงสุดจะเกิดการติดเชื้อรายวันถึง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รายต่อวัน หากว่าเรา ทำให้ดีที่สุดนะครับ จะอยู่ที่ เก้าพันสิบแปด ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้า นะครับ อันแรกคือหย่อนยานที่สุดนะครับก็คืออยู่ข้างบนณปัจจุบันค่ากลางก็อยู่ที่ เก้าพันหก ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่ รายมันมีค่ากลางที่จะต้องเกิดขึ้นต้องเป็น เรียนว่า ดีที่สุดก็ยังแตะเป็นเลขหมื่นนะครับซึ่งเราตอนนี้เรากำลังจะอยู่ในค่าที่อยู่ตรงล่างๆเนี่ยนะฮะถ้ามาตรการนี้เกิดขึ้นโดยเร็วนะครับแล้วทุกคนร่วมมือกัน นะครับค่ากลางที่เป็นค่าล่างเนี่ยนะครับก็ยังเรียกว่ายังสูงอยู่ทีเดียวนะครับแต่ไปดูอีกการศึกษาหนึ่งครับ เป็นการคาดการณ์ของทางธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งเออประธานโทษครับกรุงศรีนะครับซึ่งทาง ดับเบิลยู เอช โอ ได้นำไปอ้างอิงซึ่งใช้ รูปแบบของการคาดการณ์แล้วก็ การฉีดวัคซีนที่จะเกิดขึ้น ถึงปลายปีนะครับ ว่า จะมีลักษณะของถ้าหากเราฉีดวัคซีนได้ดีนะครับ best case นะครับจะลงไปในช่วงของเดือน เอ่อ จะจะเริ่ม หักหัวลงนะก็จะคือจะเห็นกราฟที่เป็นเส้นประที่เส้นที่สามนับจากข้างบนลงมาเนี่ยครับ best เนี่ยนะฮะก็คือดีที่สุดนั่นนะครับ จะลงมาสักประมาณ ช่วงของเดือน ตุลากันยาฮะก่อนกันยาจะลงมาสิงหากันยาก็จะเป็นพีคแล้วก็จะลงมานะครับ base case ก็คือปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะไต่ขึ้นไปไอ้เส้นที่สองนับจากข้างบนมานะครับก็จะเห็นค่าจะค่อยๆไต่ไป เป็นหลักประมาณตอนนี้คล้ายๆตอนนี้ก็เห็นภาพชัดแล้วนะครับหมื่นกว่าจะสูงประมาณสักหมื่นห้าหรือเกินกว่าหมื่นห้าไปในช่วงของเดือนสิงหาต่อกันยา แต่ถ้าแย่ที่สุดนะครับ ก็คือกราฟที่โด่งที่สุดครับ จะสูงถึง สองหมื่นสองพัน กว่าในช่วงของสิงหากันยาแล้วก็ค่อยๆลงมาในเดือนตุลา หากวัคซีน มาได้ในตามที่กำหนดในช่วงเวลาไตรมาสที่สี่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เป็น ภาพฉายคาดการณ์ที่เราต้องรับทราบโดยทั่วกันแล้วก็พยายามที่ต้องช่วยกันดึงกราฟเพราะฉะนั้นดีที่สุดต้องป่วยน้อยที่สุดต่อวันนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นการคาดการณ์ของทางนักวิชาการทั้งหลายนะครับ